สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเช้าเป็นเช้าวันเสาร์ ที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ครับ อยู่กันที่บางซื่อนะ
แม่มันไม่สนใจเราก็ต้อง ตรง
รถสาย 536 นะครับ จากปากน้ำสมุทรปราการไปหมอชิด 2 และ 136 นะครับ รถร้อนนะ จากคลองเตยไปหมอชิด 2 นะครับ เข้าหมอชิดนะ บรรยากาศช่วงเช้าครับที่ด้านหน้าสถานีกลาง คนก็เยอะเลยนะ
นำเที่ยวขบวนที่ 945 ขบวนที่ 945 กรุงเทพสะพานถ้ำกระแตจะเข้าเทียบค่ะ
เราข้ามกันมาที่สถานีชุมทางบางซื่อนะครับ
ชานชาลาที่ 2 ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ 945 กรุงเทพสะพานถ้ำกระแตจะเข้าเทียบค่ะ
วันนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นวันเสาร์นะ ซึ่งก็จะเป็นปกติที่ จะมีขบวนรถพิเศษนำเที่ยวออกให้บริการนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นขบวนแรกของคลิปในวันนี้นะ พิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 945 กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสะพานถ้ำกระแส เส้นทางสายกาญจนบุรีนะครับ เข้าชุมทางบางซื่อนะ มีเฮดไลท์ก็สาดมาแล้วนะครับ ด้านฝั่งนู้นนะคือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ในสถานีกลางบางซื่อนะ เปิดไฟมาแล้วนะครับ ขบวน 945 นะพิเศษนำเที่ยวคิหะ 183 และ 182 นะ เข้าชาน 2 บางซื่อ
5 945 ขบวนโดยสารสายการจนบุรีสะพานถ้ำกระแสบางซื่อค่ะ เครื่องจากการจราจรและเข้าสู่จากขบวนรถโดยสาร
แต่ตอนนี้ได้เวลาปล่อยออกนะครับขบวน 945 สวัสดีครับ 945 ออกบางซื่อ ที่ชานชาลาที่ 4 ครับรถจากดีเซลเปล่าเดินตัวเปล่าวิ่งผ่านชุมทางบางซื่อ <laughs> ขอบคุณพี่มคลด้วยนะครับ อัสตอม 4106 ครับเดินตัวเปล่าไปทำขบวนพิเศษนำเที่ยว ที่กรุงเทพหัวลำโพงครับ ตอนนี้นะครับขบวนพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 2 และ 3 ของคลิปนี้นะครับเข้าบางซื่อถามว่าทำไมมาทีเดียวพร้อมกันนะก็พ่วงรวมกันมาด้วยกันนะพิเศษนำเที่ยวที่ 909 เส้นทางสายน้ำตกกาญจนบุรีน้ำตกสยกน้อยครับและพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 911 พิเศษนำเที่ยวสวนสุปดีพัฒน์ ถึงบางซื่อครับ ก็ถือได้ว่านี่เป็นขบวนที่ 2 ของในเส้นทางรถไฟสายน้ำตกเลยนะ ก็คือขบวน 909 นะครับ ปลายทางน้ำตกสยกน้อย เส้นกาญจนบุรีนะครับต่อจากขบวนเมื่อกี้นะขบวน 945 ปลายทางสะพานถ้ำกระแสนะครับ
สามารถสัมภาระของท่านขึ้นรถไปรอรับสถานีค่ะ สถานีรถไฟจากสถานีชุมทางบางซื่อไปยังน้ำตกน้ำตกด้วยค่ะ สถานีบางกะปิศาลายานครปฐมเป็นสถานีต่อไปค่ะ
พิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 909 ปลายทางน้ำตกสยกน้อยและพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 911 ปลายทางหัวหินสวนสุปดีพัฒน์ จอดเทียบที่สถานีชุมทางบางซื่อครับ ทั้งสองขบวนมีอัตราค่าโดยสารเท่ากันนะ
ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ 909กรุงเทพน้ำตกไทรโยคน้อยขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่
รถพัดลม 120 บาท รถแอร์ 240 บาทนะครับ
911 กรุงเทพสวนสุปฏิพัฒน์ ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วถึงแล้วสถานีโดยสาร ไปอยู่ทางสถานีบางบำรุศาลายานครปฐมเป็นสถานีต่อไปค่ะ
คันนำ1264นะที่NKF นะครับ ด้านบนเฮดไลท์คันนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นสีส้ม หนึ่งเดียวนะที่เป็นแบบนี้นะ3คันด้านหน้าคือขบวน909ไปทางน้ำตก และ3คันด้านท้ายคือขบวน911ไปทางหัวหินสวนสุขมณีพัฒน์ครับ ออกจากชุมทางบางซื่อไปแล้วครับ พักจากรถไฟมารถเมล์สักหน่อยนะ นี่ก็509นะครับ จากหมู่บ้านเศรษฐกิจนะไป หมอชิด2นี่ก็ทัวร์ลงนะ เต็มเลยนะครับชาวต่างชาติ509นะครับ ตอนนี้รถเมล์ติดมาแล้วนะ4คันนะครับโอ้ย จะขึ้นรถเมล์ที่สถานีกลางก็ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าจะ วนทั้งเที่ยวไปเที่ยวกลับเลยนะ อันนี้เที่ยวไปนะครับก็ไปหมอชิด2 134นะครับ
ขณะนี้ขบวนรถเร็วที่
อันนี้ 52นะ และ A1 นะครับ
139 บางซื่ออุบลราชธานี
ไปดอนเมืองแอร์พอร์ต
พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข 1 ผู้โดยสารสามารถผ่านประตูอัตโนมัติเข้าที่ขบวนรถได้ที่ทางขึ้นรถไฟอื่น
สนามบินดอนเมือง
ชานชาลาหมายเลข 1 และชานชาลาหมายเลข 1 ข้างสนามขอผ่านประตู ขอบคุณค่ะ Your attention please. The rapid train number 145 to Ubon Ratchathani. ชานชาลาที่ 4
7:04 น.ครับขณะนี้ขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 302 จากลพบุรีเข้าบางซื่อชานชาลาที่4ครับ
จากลพบุรีกรุงเทพจากดาวเทียม
ก่อนเวลา10 นาทีนะ จะต้องจอดรอเวลาออกนะครับ อัลสตอม4130ทำขบวน ก่อนเวลาอยู่ประมาณ 8 นาทีนะ 8 นาที
ชานชาลา
จอดรอเวลาออกนะครับ 7:14 นาที
ชานชาลาหมายเลข 1 ชานชาลาหมายเลข 1 โดยด่วนขอบคุณค่ะ Attention please. This is the final call for the last train number 135.
ซึ่งในขณะนี้ครับเวลา 7:06 นาที
เดินข้ามไปในชานชาลาที่ 2โปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ ในชานชาลาที่ 2ขบวนรถ นำเที่ยวขบวนที่ 943 กรุงเทพเพชรบุรีจะเข้าเทียบผู้โดยสารโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ
ขบวนรถพิเศษนำเที่ยว Royal Blossom ขบวนที่ 943 กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางเพชรบุรี เข้าสู่ชุมทางบางซื่อชานชาลา 2 ครับ ใช้เป็นรถจักร QSY 5212 ทำขบวน เป็นสายสีแดงด้วยนะด้านหลังนู่นเลย เป็นล้อซ้ำชุดที่ 1 นะครับ ตอนนี้ครับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 3 ของคลิปนี้นะพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 943 กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางเพชรบุรี ตอนนี้อยู่รับส่งผู้โดยสารอยู่ที่สถานีชุมทางบางซื่อ SY 5212 ขบวนนะครับ ขณะนี้เวลา 7:14 นาทีครับ พิเศษนำเที่ยว Royal Blossom ขบวนที่ 943 ไปทางเพชรบุรี ยังจอดเทียบขบวนรถอยู่ที่ชานชาลาที่ 2 นะ น่าจะรอผู้โดยสารหรือเปล่านะไม่แน่ใจ แต่ว่าในขณะนี้นะที่ชานชาลาที่ 4 ปล่อย 302 จากลพบุรีออกไปแล้วครับ ตามเวลา บอซัมก็รอต่อไปนะ ส่วนในขณะนี้ได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนพิเศษนำเที่ยว Royal Blossom ขบวนที่ 943 ไปทางเพชรบุรีออกจากบางซื่อ สุดท้ายครับเลเชอร์คาเฟ่นะ ของแรสาย 134 นะครับ ปกติแล้ว 134 จะเป็นรถปรับอากาศนะ นี่เป็นรถร้อนนะ ใครเจอนี่ถือว่าดวงดีสุดๆเลยนะครับ
แก๊ปก็รอหมายเลข12เลยครับเลยจุดวินมอไซค์ขึ้นไปเลยนะครับ เรียกแก๊ปนะครับรอเพื่อนรอบ้านรถบ้านมารับนะครับให้ไปรอหมายเลข72เลยจุดวินมอไซค์ขึ้นไปนะครับ
สายตอง 5 นะครับ สุวรรณภูมิแอร์พอร์ต นอกจากมีดอนเมืองแล้วยังมีสุวรรณภูมินะ ยูโรทู2สายนะครับคีโน่ สาย 536 นะครับ จากหมอชิต2ไปปากน้ำเป็นเที่ยวกลับนะครับ และตามมาด้วย 138 นะ ราชประชานะครับ รถเมล์ติดเลยนะ ในยูโรทู2สายนะครับ เป็นประชากรส่วนน้อยแล้วนะครับสำหรับยูโรทู เพราะว่าจะใช้นี่นะเป็นตัวนี้เยอะกันซะแล้วนะครับ เป็นบอลลักนะใช้การ์ด NGV แล้วก็นี่ A1 นะครับดอนเมืองแอร์พอร์ต และนี่นะครับทีเด็ดนะโอ้โหสวยนะครับคันนี้สวย สวยครับ คิดว่าจะได้เจอนะวันนี้ โอ้สวยจริงนะ ไฟจัดเต็ม ติดเลยครับ
ขบวนรถที่ว่างต่อไปเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 342
รถจากฮิตาชิ 4513 เดินตัวเปล่าผ่านบางซื่อ
รับส่งผู้โดยสารจากวัดพระรามชุมทางแก่งคอยไปทางสถานีกรุงเทพขบวนรถ วิ่งเดินทางไปสถานีสามเสนไปอยู่รถโรงพยาบาลรามาธิบดี ไปอยู่รถยมราชและปลายทางสถานีกรุงเทพให้ท่านรอรับการโดยสารในชานชาลาที่2ค่ะ ชานชาลาที่2จะมีขบวนรถเข้าเทียบโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะในชานชาลาที่2จะมีขบวนรถเข้าเทียบค่ะ
เวลา 8 นาฬิกาครับรถเข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อในชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 342 342 จากชุมทางแก่งคอยครับเข้าบางซื่อ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ธงชาติขึ้นแล้วนะครับเวลา 8 นาฬิกาตรงขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 342 342 จากชุมทางแก่งคอยถึงชุมทางบางซื่อครับก่อนเวลา 7 นาที รอเวลาออก 8 นาฬิกา 9 นาทีนะครับ มาที่ด้านหน้าหัวรถจักรขบวน 342 ครับ CEA 4530 ทำขบวน 8 นาฬิกา 9 นาทีครับปล่อยออกบางซื่อแล้ว รถแรงนะ เวลา 8:17 น.นะครับขบวนรถที่กำลังทำขบวนเข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อ ในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้นะครับเป็นขบวนรถพิเศษนำเที่ยว ขบวนที่ 943
เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่ 2โปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ
พิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 943 นะครับ
ชานชาลาที่ 2 ขบวนรถพิเศษโดยสารขบวนที่ 983
อ๋อ 983 นะครับขออภัย
กรุงเทพสะพานแควใหญ่จะเข้าเทียบค่ะ
983ต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงไปทางสะพาน แควใหญ่นะครับ ก็เป็นพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 5 ของคลิปนี้นะ ซึ่งก็เป็นเส้นทางสายกาญจนบุรีแล้วนะครับ วันนี้ก็สรุปได้ว่าสายการในรถนำเที่ยวเข้าไปถึง 3 ขบวนกันเลยทีเดียวครับ ไล่มาเลย945 909 แล้วก็นี่ 983 นะครับ โดย 983 เป็น Alstom 4106 ที่เดินตัวเปล่าไว้เมื่อต้นคลิปนะครับ ใช้บลอสซัมนะบลอสซัม เป็นบลอสซัมชุดที่ 2 นะครับนี่ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 983 กรุงเทพหัวลำโพงปลายทาง สะพานแควใหญ่ ถึงบางซื่อครับพิเศษ Royal Blossom ชุดที่ 2 นะ ซึ่งในขณะนี้ครับได้กำหนดเวลาปล่อย 983 ออกบางซื่อ บลอสซัมชุดที่ 2 นะครับ คันนี้นี่จะป้านๆนะเพราะว่าแต่ก่อนเคยเป็นห้องพนักงานนะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับแล้วก็นี่เป็น leisure car ชุด 2 leisure car จะไม่มีประตูขึ้นลงด้านท้ายนะครับ แหมวันนี้รถนำเที่ยว 5 ขบวนเลยนะครับ เข้าสายน้ำตกไปถึง 3 ขบวนเลยทีเดียว แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ